นะครับโสดาปัตติมรรคทำอย่างไรจึงจะได้โสดาปัตติผลครับ
ก็ทำให้มากเจริญให้มากนะ โดยโสดาปัตติผลก็มีคุณสมบัติอยู่แล้ว นะสี่สิบกว่านัยยะ เมื่อได้โสดาปัตติมรรคแล้วก็พยายามทำให้นัยยะทั้งสี่สิบ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นมานะก็จะได้เป็นโสดาปัตติผลเช่นศีลห้าบริบูรณ์ อย่างที่สองไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยหรือมีญาณวัตถุสี่สิบสี่ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด เห็นสายปฏิจจะแต่ละสายโดยนัยยะอริสัจสี่ หรือเห็นสายปฏิจจะแต่ละสาย โดยนัยยะสองคือเกิดและดับ และเอาไปใช้ในอดีตสองอนาคตสอง นะ เป็นหกและตัวที่เจ็ด ก็คือเห็นว่าปฏิจจสุบาทความรู้ทั้งหมดก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา เจ็ดแง่มุมของสิบเอ็ดสายอาการเป็นญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด เห็นของปฏิกูลไม่ปฏิกูลเห็นของไม่ปฏิกูลเป็นของปฏิกูลได้ เห็นทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองอย่างให้อยู่เบกขาได้นะ เนี่ยนัยยะต่างๆของความเป็น โสดาปัตติผลนะก็ลองไปตรวจดูเอา
นะครับจะสามารถรู้ได้อย่างไรว่าเป็นโสดาปัตติผลแล้วและจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็น ขั้นไหนในสามขั้นครับ
อ่าก็ตอบไปแล้วนะส่วน รู้ได้อย่างไรในสามขั้น ไม่ไม่เจอที่พระองค์พยากรณ์เอาไว้นะ ยังไม่มีใครรู้ได้แต่ ถ้าจะประเมินกันในนัยยะทั้งสี่สิบนัยยะ มีความเข้มต่างกันอยู่ ลองไปดูความเข้มแล้วกัน ความเข้มที่มากในเอกพีชีเนี่ยควรจะเป็นเรื่องการรู้ ญาณวัตถุสี่สิบสี่หรือญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่เราจะ รอบรู้ในเรื่องของปฏิจจสุบาทนะ อาตมา ดูแล้วเนี่ยความเข้มข้น ในคุณธรรมโสดาบัน ในแต่ละนัยยะเนี่ยจะเข้มข้นไม่เหมือนกัน บ้างก็มีโสตาปัญญังคสีอย่างเดียวคือเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า อันนี้เข้มข้นน้อย อีกพวกหนึ่งเนี่ยโสตาปัญญังคสี พ้นภัยเวรห้าประการสอง สามมีอริยญายธรรม